ลูกแม่ ฮัลโหล ฮัลโหล เจมส์เหรอลูก
แม่ แม่ช่วยผมด้วย ถ้าแม่มาช่วยผมอะผมติดคุกแน่เลยแม่ แม่ช่วยผมด้วย
เกิดอะไรขึ้นเจ้าเจมส์
คือผมขับรถไปชนกับโรลส์รอยซ์อะต้องจ่ายค่าเสียหายเขาสามล้านนะแม่ แม่ช่วยผมด้วยนะ
อะไรนะสามล้าน
ใช่ใช่แม่แม่แม่ต้องช่วยผมนะ ถ้าแม่ไม่ช่วยผมอะผมติดคุกแน่เลยแม่
แล้วแม่จะไปหาเงินตั้งสามล้านจากไหนล่ะลูก
ที่ดินที่ดินเราไงแม่ แม่จะไปจำนำหรือไปจำนองอะไรก็ได้ ขอให้มีเงินสามล้านมาช่วยฉันก็พอนะแม่ รีบๆเลยนะแม่
เจมส์เจมส์ นี่แม่ต้องเสียที่ดินที่บรรพบุรุษให้ไว้ เพราะลูกชายเหรอเนี่ย
ป้า ป้าดาใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ เองคือ
ฉันแอนไงจ๊ะป้าจำได้ไหม
อ๋อ แอนลูกยายแมวเหรอ
<laughs> ใช่จ้ะ
อืม
ป้าเอาน้ำอะไรดีจ๊ะ
เอาน้ำแดงก็แล้วกันนะ
ได้จ้ะถ้างั้นป้านั่งรอก่อนนะ
อ่ะอ่ะจ้ะ
นี่จ้ะ
ขอบใจจ้ะ เออเดี๋ยวนะ ล่าสุดน่ะป้าได้ยินแม่เองบอกว่าเองไปทำกิจการใหญ่โตอยู่กรุงเทพไม่ใช่เหรอ แล้วไงเองมาเปิดร้านน้ำชงอยู่บ้านนอกแบบนี้ล่ะ
พูดแล้วก็โมโหตัวเองไม่หายเลยอ่ะป้าโง่สิ้นดีเลย
ทำไมมีอะไร
ก็ฉันน่ะสิ เรียนจบตั้งปริญญาเอก แต่ว่าโดนพวกมิจฉาชีพหลอกเอาอะ
เฮ้ยจริงเหรอแล้วโดนไปเท่าไหร่อ่ะ
หมดบัญชีเลยอะป้า แบบเนี้ยไม่เรียกว่าโง่แล้วจะเรียกว่าอะไรอะเฮ้ยเดี๋ยวนี้พวกมิจฉาชีพอะมันเยอะเต็มไปหมดเลยป้า ป้า ป้าต้องระวังนะ แบบป้าเนี่ยเป็นเหยื่อชั้นดีเลยแหละ
ฮัลโหลลูก
แม่ แม่ได้เงินมาช่วยผมหรือยังอะ
แม่ไปธนาคารมาแล้วลูก แม่ลองเอาที่ไปจำนองเขาดู แต่เขาให้แม่กู้แค่ล้านเดียว แม่ก็เลย
ถ้ามันยากนักอะก็ขายให้มันจบๆไปเลยสิแม่
แต่มันไม่ง่ายนะลูกที่จะหาคนมาซื้อนะ ที่ดินเราไม่ได้ทำเนทองแบบนี้
แม่นี่แม่อยากเห็นหนูเขาไปอยู่ในคุกใช่ไหมแม่
ไม่นะเจมส์
แม่ไม่รีบหาเงินมาให้หนูเลยนะหนูไม่อยากติดคุก
เดี๋ยวเจมส์ตอนนี้ลูกอยู่ไหนเจมส์เจมส์ หืม โทรไม่ติดแล้ว
ป้า ป้ามีเรื่องทุกข์ใจอะไรเหรอจ๊ะ
ก็เจมส์สิ ตอนนี้มันกำลังเดือดร้อนป้าก็เลยจะขายที่เอาเงินไปช่วยเหลือมันน่ะ
โห ถึงขั้นขายที่เนี่ย ไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วนะป้า ฉันเห็นใจป้านะ ป้า เอาแบบนี้ไหมคะ ป้าลองไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดู ป้าไปบนบานศาลกล่าว ให้มีคนมาซื้อที่ป้าเร็วๆไง
ถ้าไม่รู้จะไปพึ่งทางไหนอ่ะป้าก็คงต้องพึ่งทางนั้นแหละแอนป้าขอบใจเองมากนะ
จ้ะ
พี่แอน เอาโกโก้แก้วหนึ่งจ้ะ
ได้จ้ะ
เอองั้นป้าไปก่อนนะ
จ้ะ เอาโกโก้ใช่ไหมจ้ะ
โอ๊ย เอ้า เดินชนแล้วไม่คิดจะขอโทษหน่อยเหรอ
ช่วยหน่อยนะคะเจ้าสัว ช่วยซื้อที่ดินผืนนี้หน่อยนะคะฉันขอร้องล่ะฉันต้องใช้เงินจริงๆ
โอ้ยสามล้านแพงไปสำหรับทำเลตรงนั้นน่ะโอ้ให้ลื้อได้เต็มที่ก็ล้านห้าเอาก็เอาไม่เอาแค่นี้แหละ
เจ้าสัวเจ้าสัวเดี๋ยวก่อนสิคะเจ้าสัวเจ้าสัว ไม่มีใครสู้ราคาจริงๆแล้วจะเอาเงินที่ไหนเนี่ยเจมส์แม่จะช่วยลูกได้ยังไงอ่ะ
ป้า ผมมีวิธีทำให้ป้าเนี่ยหายทุกข์ใจได้ด้วยนะ
ไอ้เบใช่ไหมเนี่ย ฮะ
ใช่แล้ว ผมเบเอง
ไอ้เบ ข้าไม่เจอเองตั้งหลายปี เอ็นนี่หล่อขึ้นเป็นกองเลยนะ ไหนใครว่าบอกว่าเองติดคุกไง
ป้า นี่ป้าไปเชื่อคนอื่นเหมือนกันหรือไงเนี่ย
โถเอ้ยข้าก็ฟังเขาเล่าต่อมาอีกทีหนึ่งนะ เออว่าแต่ว่า เมื่อกี้เองพูดว่าเองมีวิธีให้ข้าหายทุกข์ใจ มันหมายความว่ายังไง
คืออย่างนี้ป้า ป้าเคยได้ยินชื่อครูกายแก้วไหม ครูกายแก้วเนี่ยช่วยป้าได้นะ แค่ป้าเนี่ยเคารพบูชาขอพรครูกายแก้ว ป้าก็จะสมหวังดั่งใจหมายเลยแหละ เพียงแค่ป้านะ จ่ายค่ารถ ค่าจองคิว แล้วก็ค่าของบูชานิดหน่อยอะประมาณ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ปัญหาของป้านะก็จะหมดไปภายในเวลาไม่ถึงวันด้วยซ้ำ ป้าสนใจไหม
จริงเหรอวะไอ้เบ ที่เองพูดมาทั้งหมดน่ะมันเป็นเรื่องจริงใช่ไหม
จริงสิป้าดาแค่ป้าเนี่ย เอาเงินมาให้ผมเนี่ยนะผมจะจัดการทุกอย่างเอง
เอาก็เอาวะ ไม่รู้จะไปพึ่งทางไหนแล้วก็พึ่งทางนี้ละวะ เจมส์รอแม่หน่อยนะลูก
โอเคป้า งั้นเดี๋ยวตอนเย็นๆวันนี้เนี่ยฉันจะรับป้าไปบูชาครูกายแก้วโอเคไหม
ขอบใจมากนะเบขอบใจจริงๆ
ครับป้า
รอหน่อยนะลูก แล้วนี่เมื่อไหร่ไอ้เบมจะมาล่ะเนี่ย
นี่ เป็นไรอะ เห็นนั่งคิดแบบนี้อยู่คนเดียวมานานแล้วเนี่ย
ฉันก็กำลังนึกถึงไอ้ผู้ชายคนเมื่อวานน่ะดิพี่ ฉันว่า มันเหมือน ไอ้เบเลยอะ
ผู้ชายคนไหนอะ
ก็ผู้ชายคนที่มันเดินชนฉันตอนที่ฉันสั่งโกโก้พี่ไง ฉันว่าต้องใช่มันแน่ๆเลยอะพี่
มันออกจากคุกแล้วเหรอ ได้ข่าวว่ามันติดคุกอยู่ไม่ใช่เหรอ
นั่นน่ะดิพี่
ป้าดาจะไปไหนจ๊ะเนี่ยแต่งตัวซะสวยเลย
ป้าดาจะไปกรุงเทพอ่ะ
ไปทำไมจ๊ะกรุงเทพ
ก็ไอ้เบมันบอกว่ามันจะพาป้าดาไปบูชาครูกายแก้วอ่ะ
อะไรนะ ไอ้เบที่มันเคยติดคุกกันเหรอป้า
ฮะ ไอ้เบมันเคยติดคุกจริงๆเหรอ
ใช่จ้ะป้าข้อหาหลอกลวงต้มตุ๋น
ว่าไงนะ นี่อย่าบอกนะว่า
ป้า อย่าบอกนะว่าป้าโดนมันหลอกอ่ะ
ไม่รู้สิมันบอกป้าว่าจะพาป้าไปบูชาครูกายแก้วที่กรุงเทพอ่ะตั้งแต่เช้าแล้วจนป่านเนี้ยมันยังไม่มารับป้าเลยอ่ะ
นี่ ป้ายังไม่ได้จ่ายเงินให้มันไปใช่ไหม
จ่ายไปแล้วอ่ะห้าหมื่น
ฮะ
ฮะ ตั้งห้าหมื่นแล้วป้าให้มันไปได้ยังไงอะ
ไม่รู้ ตอนนั้นน่ะป้าหน้ามืดตามัว เพราะป้าทุกข์ใจเรื่องเจ้าเจมมันมากอ่ะพอมันพูดว่าครูกายแก้วช่วยได้ทุกอย่างป้าก็หลงเชื่อมันน่ะ ให้ค่าไปจองคิวค่าของบูชาแล้วก็ค่ารถ แล้วนี่ป้าโดนมาหลอกแล้วเหรอเนี่ย
ก็ใช่นะสิจ้าป้า
ไม่ไม่จริงใช่ไหมเนี่ย ป้าป้า หมด ป้าต้องเสียเงินทั้งหมดที่ป้าเก็บไว้แล้วป้าต้องเสียลูกชายด้วยใช่ไหมเนี่ย
โอ้ป้า
โถป้า
ไม่ไม่จริง
โอ้ย
ทำไม ทำไมป้าต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก ถ้าลูกยังมีบุญอยู่ยังมีความดี ขอให้ลูกได้เงินก้อนสุดท้ายลูกคืนด้วยเถิดสาธุ
เดินไป
ปล่อยนะเว้ยบอกให้ปล่อยไงวะ
ไอเบ
เออฉันเองมีอะไรไหม
ไอ้เบเงินค่าเอาเงินค่าคืนมาเงินค่าอยู่ไหน
โอ้ยน่ารำคาญจริงเลย
เงินของป้าอยู่นี่ครับ
เงินป้าจริงๆด้วยขอบคุณคุณตำรวจมาก
แล้วเงินของป้ายังอยู่ครบทุกบาททุกสตางค์ไหมครับ
ขอบค่ะขอบคุณคุณตำรวจมากนะคะขอบคุณจริงๆ
เออแล้วคุณตำรวจไปจับไอเบนี่ได้ยังไงคะ
ผมได้รับคำสั่งตามดูพฤติกรรมมันตั้งแต่มันออกจากคุกแล้วล่ะครับเพราะเวลามันออกจากคุกอ่ะมันชอบมาก่อเหตุหลอกลวงต้มตุ๋นทุกครั้งเวลาที่มันออกจากคุกอะครับ มันอ่ะ เข้าคุกเป็นว่าเล่นเลย อยู่นิ่ง นี่แกเริ่มแล้วสินะ
เฮ้ย เฮ้ย
สวัสดีเบ เจอกันอีกแล้วนะ แกเอาเงินไปคืนป้าเขาด้วย แล้วก็ตามไปกับฉันที่โรงพักอ่ะ
เฮ้ย
บ้านเก่าแกไง
ไม่ไม่ผมไม่ไปเฮ้ยเฮ้ย
ไป
เฮ้ย
ไป
โอ้โห นี่เขาคงเป็นว่าเล่นเลยเหรอเนี่ยสันดานโจรจริงๆเลย
ก็หุบปากไปเลยนางบิว
คุณตำรวจคะ จับไอ้เบมันเข้าคุกไปเลยค่ะไอ้พวกมิจฉาชีพเอามันเข้าคุกไปเลยค่ะ
เฮ้ย
ได้ครับ
ไปเฮ้ยไปเฮ้ยไป
ป้าคะ ป้านี่โชคดีมากเลยนะคะรู้ไหมที่ได้เงินคืนนะคะ
โชคดีอะไรล่ะป้ายังหาเงินช่วยลูกชายป้าไม่ได้เลย สงสัยลูกชายป้าต้องติดคุกแน่ๆเลย
ป้า หนูมีวิธีแล้ว เดี๋ยวหนูเนี่ยจะให้ไอ้จอนเพื่อนเก่าหนูที่เป็นฝรั่งเนี่ยมาซื้อที่ป้า
มันจะดีเหรอแอน ที่ดินน่ะมันทำเลไม่สวยอะไรเลยนะ
ป้าไม่ต้องห่วงเลยนะไอ้จอนเนี่ยมันติดหนี้ชีวิตหนูอยู่มันต้องช่วยหนู มันบอกว่าถ้าเกิดว่าหนูเดือดร้อนนะให้บอกมันทันทีมันจะรีบมาช่วยเลยป้าหนูว่าทางเนี้ยเป็นทางที่ดีที่สุดแล้ว
งั้นก็ขอบใจพวกเองมากเลยนะขอบใจมากนะแอนนะ
ได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วผมจะรีบกลับไปนะครับ
ไหนล่ะคะ เพชรที่คุณจะเอามาขายฉันอะฉันยืนรอนานแล้วนะ
ผมขอโทษนะครับที่ให้คุณรอนานนะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เฮ้ย หายไปไหนวะ
อะไรคะ นี่ คุณเล่นตุกติกอะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะ อย่าบอกนะว่า คุณเป็นพวกสิบแปดมงกุฎอะ
คือมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับคือผมมีเพชรมาจริงๆเดี๋ยวคุณรอผมตรงนี้แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมไปดูที่รถก่อน
ออกมาเร็วออกมา ไปเร็วทางสะดวกแล้วหนี
ในรถก็ไม่มีนี่ แปลกจังอะ แล้วก็หยิบมาด้วยนี่หว่า เฮ้ย หายไปไหนกันหมดวะ หรือว่า เฮ้ย
น้องฝัน ไปทางนี้ดีกว่า
อย่าให้จับได้นะ
พี่อายหนูเหนื่อย น้องฝันคนอีกนิดนึงจะถึงรถเราแล้ว
เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้นะเว้ย
มันตามมาทันแล้วหนีเร็วน้องฝัน อุ้ย
นี่คุณไม่ได้ท้องเหรอ คุณหลอกผมเหรอ
ไปเร็ว ปล่อยปล่อยน้องฉันนะ
ไม่ ผมไม่ปล่อย จนกว่าผมจะได้เพชรคืน
ไม่
ผมบอกว่าให้เอาเพชรของผมคืนมา
นายแน่ใจเหรอว่าเพชรเนี้ยเป็นของนาย
ก็ใช่น่ะสิ
โกหก สร้อยเพชรเนี้ยมันเป็นสร้อยเพชรประจำตระกูลของบ้านฉันที่นายเนี่ยหลอกเอาจากบิวน้องสาวฉันไป
นี่อย่าบอกนะว่าคุณรู้จักกับบิวอะ
ก็ใช่นะสิ โห บิวน้องสาวพี่จะไปไหนละจ๊ะวันนี้แต่งตัวซะสวยเชียว
ฉันมีเดทอะพี่
หรอ มีเดทกับใครอ่ะหล่อไหมอ่ะแล้วเขาทำงานอะไร
เขาเป็นนักธุรกิจค้าเพชรอะ
โหจริงเหรอบิว น้องสาวพี่นี่โชคหล่นทับจริงๆเลย
เออพี่แอนที่ฉันมาหาพี่อะฉันก็กะว่าจะมายืมสร้อยเพชรประจำตระกูลเราใส่ไปได้ไหมอะคือไปเดทกับนักธุรกิจทั้งทีอะฉันก็อยากจะดูดีในสายตาเขาอะ
ได้สิรอแป๊บนะ
จ้ะ
มาแล้วจ้ะ นี่จ้ะ
โห สวยมากเลยอ่ะพี่แอน ขอบคุณนะคะ
มาพี่ใส่ให้นะ
ได้เลยค่ะ
โอเคเรียบร้อยละ
ขอบคุณนะคะ
ไหน
พี่แอน พี่แอน ช่วยฉันด้วยพี่ช่วยฉันด้วย
บิวเกิดอะไรขึ้น
ฉันฉันโดนหลอกอะพี่
โดนหลอกหมายความว่าไงอะ แล้วสร้อยเพชรอะสร้อยเพชรเราหายไปไหนอะ
ก็ไอ้ผู้ชายที่ฉันไปเดทด้วยมันเป็นมิจฉาชีพอะพี่มันวางยาฉันแล้วมันก็เอาสร้อยเพชรประจำตระกูลไปแล้วอะ ป่านนี้ไม่รู้ว่าหนีไปไหนเราก็ไม่รู้อะ
ฮะ สร้อยเพชรประจำตระกูลของเรา โดนมิจฉาชีพเอาไปงั้นเหรอ
ทำไงดีอะพี่แอน ฉันขอโทษนะพี่ ฉันไม่น่าเอาสร้อยไปใส่เลยอะฉันขอโทษนะ
นายเนี่ยเป็นคนวางยาน้องสาวฉันแล้วก็เอาเพชรไป ยังมีหน้าไปโพสต์ประกาศขายอีก ดีนะที่ฉันเห็นโพสต์ของนายอ่ะฉันเลยตามมาถูก อีกพวกสิบแปดมงกุฎ
นี่คุณครับ ผมว่าคุณน่าจะเข้าใจอะไรผิดนะ คนที่เป็นสิบแปดมงกุฎนะไม่ใช่ผมหรอก น่าจะเป็นน้องสาวคุณมากกว่า
ฮะ นายหมายความว่าไงอ่ะ
ไหนล่ะครับ สร้อยเพชรที่คุณจะมาขาย
ก็เส้นที่ฉันใส่อยู่นี่แหละค่ะ
ทำไมคุณไม่ใส่กล่องมาดีๆครับ คุณใส่มาแบบนั้นน่ะไม่กลัวพวกโจรจะขโมยเหรอ
พอดีว่าฉันอยากใส่เป็นครั้งสุดท้ายอะค่ะ สร้อยเส้นเนี้ยเป็นสร้อยประจำตระกูลของฉันเอง นี่ถ้าไม่จำเป็นว่าต้องใช้เงินน่ะฉันไม่อยากขายหรอกนะคะ
ผมให้คุณได้สิบล้านน่ะคุณโอเคไหมครับ
โอเคค่ะโอเคมากๆเลยค่ะ
ยินดีที่ได้ทำธุรกิจร่วมกันนะครับ
ยินดีค่ะ
สรุปว่า นายไม่ได้ไปเดทกับน้องสาวฉันแต่ว่าน้องสาวฉันเอาเพชรไปขายให้นายงั้นเหรอ
ก็ใช่น่ะสิครับ ถ้าคุณไม่เชื่อนะ ผมมีหลักฐานการซื้อขาย แล้วก็มีลายเซ็นของน้องสาวคุณด้วย แล้วตอนเนี้ย เงินสิบล้านก็อยู่กับน้องสาวของคุณ
เออ ฉันฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะที่ฉันเข้าใจผิดอะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ เอางี้นะครับ ถ้าคุณจะเอาเพชรคืนน่ะคุณก็ต้องไปเอาเงินสิบล้านจากน้องสาวของคุณน่ะ มาคืนผมก็พอ
เฮ้ย พี่แอนทอฝัน
แกหลอกฉันเหรอบิว
พี่พูดอะไรเนี่ย
แล้วเงินเนี่ย แกไปเอามาจากไหน แกโกหก ว่าเพชรถูกขโมย ที่แท้ แกก็เอาเพชรประจำตระกูลของเราเนี่ยไปขาย แกทำแบบนี้ได้ยังไงฮะ
พี่รู้ได้ไงอ่ะ คุณอาร์ตนี่พวกคุณมาด้วยกันได้ยังไงอ่ะ
ผมตามเอาเงินสิบล้านของผมคืนนะสิ
พี่แอนพี่จะทำอะไรนี่มันเงินฉันนะ
เงินแกที่ไหน นี่มันเป็นเงินที่แกเอาสร้อยเพชรของครอบครัวไปขายต่างหาก
พี่แอนเงินตั้งสิบล้านพี่ไม่อยากได้เหรอเพชรเนี่ยแทนที่จะเอาเก็บไว้เอาไปเปลี่ยนเป็นเงินมาใช้ดีกว่าปะ
เพชรเนี่ย มันมีมูลค่าทางจิตใจ แกลืมไปแล้วเหรอ ว่าพ่อแม่เนี่ยทิ้งไว้ให้เราดูต่างหน้า แต่แกกลับเอาเพชรไปขาย แล้วก็เอาเงินไปคนเดียวเนี่ยนะ มันใช้ได้ที่ไหน นี่ค่ะ เงินของคุณ คุณลองนับดูก่อนก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเงินไม่ครบเนี่ย ฉันจะให้น้องสาวฉันเป็นคนชดใช้ให้
พี่แอน
น่าจะครบครับ นี่ครับเพชรคุณ
ขอบคุณนะคะ แล้วก็ต้องขอโทษคุณอีกครั้งนะคะสำหรับเรื่องวุ่นวายทั้งหมด
ผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
พี่แอนทำไมพี่โง่ขนาดนี้เนี่ย
คนที่โง่อะแกต่างหาก แกฟังฉันนะ ถ้าเกิดว่าแกไม่เห็นคุณค่าในสิ่งของที่พ่อแม่ทิ้งไว้ให้เนี่ย ถ้าอย่างนั้น ฉันก็จะไม่ให้แกมีสิทธิ์ในสร้อยเพชรเส้นนี้อีกต่อไป
พี่แอน
แล้วถ้าเกิดว่าฉันไม่เห็นแก่ความเป็นพี่เป็นน้องกันเนี่ย ฉันไล่แกออกจากบ้านไปนานแล้ว ไปทอฝัน
เฮ้ย